สีที่ชอบอาจไม่ใช่สี personal color ที่ใช่ จริงๆ เราอยากทำ personal color มานานแล้ว แต่เคยเห็นบางเจ้าคลาสละเป็นหมื่น พอดีเจอร้านราคาดีไม่เกิน 9 ใบแดง เลยลองมาทำดูสักหน่อย พิกัดอยู่ท้ายคลิปนะ คลาสนี้เขาก็จะมีวิเคราะห์ season ของเราว่าเป็น season ไหน ซึ่งตอนแรกเราคิดว่าเราเป็นสาวสปริงก็เลยไปทำผมสีนี้มา แต่สรุปเป็นสาวซัมเมอร์นะ ผมไม่ตรง personal color ผมไม่ส่งหน้าเฉย สาวซัมเมอร์ควรทำสีผมสีน้ำตาลหม่น ash ไม่ควรประกายทองอย่างนี้นะสาวๆ อย่าหาทำ ส่วนสีเสื้อใส่โทนพาสเทลจะทำให้หน้าผ่อง bright ไม่หมอง ดูง่ายๆ สีที่ใช่คือสีที่ส่งเราไม่ใช่เราส่งสีชุด ทุกคนลองมองภาพด้านซ้าย เราจะเห็นชุดเขาก่อนหน้า แต่ด้านขวาเรามองหน้าเขาก่อน อันนี้แหละชุดส่งคน กลับมาที่สาวซัมเมอร์สีเครื่องประดับควรใส่มุกหรือ silver นะ ถ้าสีทองจะทำให้ดูแก่ดูมีอายุค่ะ พี่เขามีช่วยดูสีเครื่องสำอางให้ด้วย สามารถเอากระเป๋าแต่งหน้ามาให้เขาช่วยแนะนำว่าพวกลิป blush หรืออายแชโดว์ที่เราใช้อยู่ตรงกับสี personal color ของเราแล้วหรือยัง ทำเสร็จเขาก็จะมีการ์ดแบบนี้และสไลด์แนะนำพวกสีที่เหมาะกับเราให้ด้วย ไม่ต้องกลัวจำไม่ได้เลย พอรู้ว่าเราเหมาะกับสีอะไรก็แอบประหยัดตังค์ไปได้เยอะเลยนะ ไม่ต้องไปสุ่มทำสีผม หรือซื้อเครื่องสำอางที่สีไม่เหมาะกับเราอีกต่อไป อันนี้พิกัดค่ะ สาวๆคนไหนสนใจลองไปทำกันดูนะ